แปลกมากพี่ว่า อะไร เราไม่เจอไหมพี่นะ
เป็นไรอะ
อย่าไปเดินดูเมื่อกี้เขาเขาเขาตกใจเขาโผล่มา
ไม่ได้หรอ แล้วเจอพูดกันเรียงพูดกันเรียงพูดกันเรียง
เป็นคนกะเหรี่ยงเหรอ
กูเจ็บเพื่อนแล้วกูมาแล้วกดตัวก่อน ผมอยู่ลองฮะโอ้น้องช่วยนะที่ช่องอยู่ เดี๋ยวอยู่ก็ได้เดี๋ยวเก็บใจเก็บชูหัวใจมาเลยอย่างจ้องหน่อยสิ
สองคืนเพิ่งจะถึงที่นี่พี่พี่
เดี๋ยวพูดอย่างว่าไม้อ่ะ
ลงเดินจากป่ามาสองคืนเพิ่งจะมาถึงกระต๊อบเราพี่พี่
มาเก่งดีอ่ะ
เราไม่มีอะไรมากินด้วยยาย
โอ้ลูกเขามีปัญหาเรื่องสมองอะไร
อ๋อเป็นคนสติสมองไม่ค่อยดีนะลูกเขานะ
เป็นสติเออมัน โอ้แค่แค่ แค่แค่แค่
อ๋อเขาดึงลูกเขาให้มาไหว้เราขอบคุณเราขอเราให้เราอยู่ที่นี่
บ่ไม่บ่ไม่บ่ไม่ บ่ไม่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม
ครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมวันนี้ ผมสองคนเดินทางมาจะถึงบ้านคนป่าบาลูแล้วทุกคนนะที่บอกกันไว้เกินๆมาแล้วเมื่อวานพวกเรา
ใช่ จะกลับมา
จะมาซ่อมแซมบ้านคนป่าให้มันใช้งานได้กลับมาปกติทุกคนนะเพราะว่ามีการยุบตัวของพื้นที่
ใช่ ไม้หักเลยด้วยไม่ใช่แค่ยุบตัวอืม
ที่พังลงไปทุกคน ก็ยังขึ้นไปนั่งไม่ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวมันจะพังหนักกว่าเดิมจะต้องไปเปลี่ยนคานล่างเปลี่ยนเสาค้ำใหม่พี่นะเพราะว่ามันผุแล้ว
ใช่ อืมซึ่งเอ่อ เมื่อวานเรามาเจอบาลูที่กระต๊อบพอดีบาลูก็นั่งเสียใจที่เจอบ้านตัวเองพังทุกคนนะแต่ก็ผมก็เห็นใจนะ แต่อย่างที่บอกฮะมันไม่สามารถบอกว่ามันไม่สามารถอยู่ได้ตลอดไปอยู่แล้วเรื่องบ้านที่เป็นไม้เงี้ยมันมีโอกาสที่จะพังแล้วก็อีกอย่างฝนตกแดดออกเงี้ยไม้มันค่อนข้างจะผุพังง่ายพี่
อืม ใช่ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกกับบาลูไปแล้วว่าจะช่วยกันซ่อมแซมไม่ต้องคิดมากเขาก็
อืม
แอบกังวลนะกลัวจะไม่ได้กลับมาอยู่บ้านที่ต่อเพราะว่าบางทีเขาพาภรรยาเข้ามา มาพักผ่อนที่นี่พี่ๆเวลาเขามีเวลาว่างพี่ๆนะบางทีก็พาลาซูมาด้วย
เออ เนาะพี่พี เอฟ ซี ไม่รู้บางคนก็ยังไม่เคยเจอภรรยาบาลูก็มีนะทุกคนเพราะว่าตั้งแต่เรารู้จักกับบาลูแล้วก็พายุ
เจอ
บาลูเคยมีแฟนมาคนเนี้ย
เจอครั้งสองครั้ง
เคยเจอครั้งเดียวครั้งเดียว
อ่าที่เล่นน้ำ
ใช่ที่พาไปอาบน้ำฝั่งนู้น
ใช่ เดี๋ยวต้องขอให้บาลูพาภรรยามามาโชว์ให้พี่ได้ดูหน่อยทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับยายจะเดินเข้าไปในบ้านคนป่าคนตอนนี้เราจะถึงละขอกำลังใจจากพี่เขาหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้พวกเราซ่อมบ้านบาลูให้เสร็จแล้วก็อย่าให้เกิดอันตราย
เปิดตัวอ่า ใช่ เครื่องมือในกระเป๋าแล้วทุกคน
อย่าให้เกิดอันตรายกับพวกเรานะครับผมไปทุกคน
อืม เดินทางครับผม let's go
เดินทางกัน ครับผมซูมไปเนี่ยผมเจอเป็นฝัก
สวยอ่ะปากโคตรใหญ่
อะไรบางอย่างซึ่งมันยาวมากพี่พี่แล้วผม
โอ้ยใหญ่เนาะ นี่ถ้าดูไกลๆยังใหญ่นะแต่ใกล้ๆไม่ต้องพูดถึงเลยอะ
ใช่ นี่คือผมซูมเข้าไปนะทุกคนนะเนี่ยผมมองเห็นไกลๆเฮ้ยมันเป็นฝักอะไรวะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะผมก็เลยไม่อยากเดินข้ามไปมันต้องเดินข้ามน้ำไปพี่
ข้ามน้ำบีไม่รู้เป็นต้นอะไร
ไปยาย เดินทางแพมบาลูกัน
ไปทุกคนคิดว่าใกล้ถึงแล้ว
ธรรมชาติแดดออกดีมากเลยพี่ เมื่อวานก็อากาศดีวันนี้ก็อากาศดีนะทุกคนนะ นี่เราก็ถึงบ้านคนป่าพี่นะ
เล็ก มาดูมาที่นี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟติดได้ไงอะ
เออมีกองกองไฟทุกคนใช่ปะ
พี่พี่กองไฟกำลังติดเลยไม่รู้ว่ามีใครเข้ามาหรือเปล่า
บาลูใช่บาลูไหม
ค่อยค่อยค่อยย่องไปก่อนค่อยย่องไปก่อนอย่าเพิ่งเข้าพูดไปเตรียมอาวุธเตรียมอาวุธ
ใช่บาลูไหมอ่ะ
ถ้าเป็นบาลูก็ดีแต่ถ้าไม่ใช่บาลูอะมันจะอันตราย
ไม่เจอใครอ่ะ
เอ้า แล้วใครติดไฟไว้อะบาลูเข้ามาเหรอ
กองใหญ่อยู่นะ
บาลู
บาลูอยู่ไหม
บาลู ว่า
เสื้อผ้าเหรอ
ของใครอะ
ต้องถุงเสื้อผ้าเหรอ
พี่พี่ใหญ่เจอถุงเสื้อผ้าเหมือนจะเป็นสองถุงหรือเปล่า เสื้อผ้าปะ
อืมเสื้อผ้าเลยเสื้อผ้า
เดี๋ยวนะมันมีคนเข้ามาแน่ๆบาลูเอาเสื้อผ้ามาหรือเปล่า
เสื้อผ้าเล็กเสื้อผ้าเสื้อถุง
บาลู
เจอแค่ถุงเสื้อผ้าใครเป็นใครมา
บาลูเข้ามาหรือเปล่าบาลู บาลู บาลู
ฮัลโหลอยู่นี่ไหม เขาแล้วใครมา แป๊บนึงเหรอถ้าไม่ใช่บาลูแล้วเป็นใครอะ ถุงเสื้อผ้าแต่บาลูจะเอาถุงเสื้อผ้ามาทำไมอะ
ทุกคนครับ
ในเมื่อก็รู้ว่าที่รู้ว่าจะมานอนนี่เหรอ
เข้ามาเจอกองไฟ ติดอยู่เองก็ถือว่าแปลกแล้ว มาเจอถุงเสื้อผ้าที่วางตรงนี้สองถุง
สองถุง
ไม่รู้ใครเอามาวางหรือมีคนเข้ามาลืมมาหรือเปล่า เราก็ยังไม่แน่ใจพี่นะ
ไม่มีอะไรนอกจากเสื้อผ้าอย่างอื่นก็ไม่มี
มันเริ่มเริ่มแปลกๆอะเพราะว่าใครจะมาอยู่ที่ของเรามันต้องขออนุญาตก่อนดิ
เข้าไปไหนวะ แป๊บนึงนะ
ถ้าไม่ใช่บาลู
บาลูจะเอาเสื้อผ้ามาทำไมนั้นบาลูไม่ได้มานอนนี่อยู่แล้วอะ
ก็ใช่ไงแล้วกองไฟก็ติดอยู่
เดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะ
อืม ระวังระวังนะ ติดกองไฟไว้ใส่ฟืนได้เยอะมากเลยเนี่ย
บาลู
แปลกมากพี่ว่า อะไร
คนนี้เล็กไอ้เนี่ย เฮ้ยเป็นใคร
เฮ้ยใครอะ พี่
เป็นใครครับเป็นใคร
พี่พี่ใครก็ไม่รู้พี่สองคน แอบหลังหินไว้พี่นะเราไม่เจอพี่นะ
เป็นไรอะทำไมอะ
อย่าไปเดินดูเมื่อกี้เขาเขาเขาตกใจเขาโผล่มา
ไม่ใช่แล้วหรอ แล้วจะเจอพูดกันเรียงพูดกันเรียงพูดกันเรียง
เป็นคนกะเหรี่ยงเหรอ
กูจะเพื่อแล้ว เรากู้มาแล้ว จะถึงไม่เจอจุดเลย จะเจ็บอะไร ตัวด้วยมี แล้วก็ไฟเราไม่ใช่สมิง
เดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าเมื่อกี้ เขาแอบเพราะว่าเขาคิดว่าพวกเราจะทำร้ายเขา
โจรใช่กลัวเป็นโจร
คิดว่าเราเป็นโจรแล้วก็เขาอะ
ไม่ใช่แม่มาแล้ว
พวกเขา เป็นคนมาเก็บเสื้อผ้าหรือเปล่าลืมเก็บออกไป
แล้วมาแล้วแล้วมาแล้ว โอ้เล็กลูกชายเอามาลูกชายเอา
นั่นลูกเหรอ
เออ
ทุกคนเป็นพ่อลูกกันนะพี่พี่นะ
ลูกเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนี้เรียกมาคุยดิเป็นยังไงมายังไง
เนี่ยเอาถุงช่องมือมา อ๋อไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยเพราะแบบผู้หญิงมั่วๆหมดเลย
มาจากไหนครับเนี่ย
ไม่ใช่อะไรมาแล้ว ฮะ อ๋อมันทางบนมันเดินเดินนั้นเติมน้ำมาเล็ก
เหรอ
เดินตามน้ำมามาเจอกระต๊อบเนี่ยเราก็เลยขออาศัย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใครครับ
ไม่ ถ้ามาดีเราไม่ว่า
มา
แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ดีอ่ะ เป็นผู้สมุงสมิงหรือเปล่า
โอ้โหแล้วโอ้แล้วโอ้ยเยอะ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  เยอะนี่ก็เลยนี่ก็เลยเย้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 
ใหญ่ใหญ่ถ้าสมิงมันคงไม่กล้าจุดไฟหรอก
เย้ เรื่องจะมีแน่แต่อย่างอื่นไม่รู้ ผมขอค้นตัวก่อน ผมยืนลงละโอ้ผมต้อง นะ อยู่พระ ไม่มีอาวุธ เราจะต้องอยู่อยู่พูดเราได้ดูว่าหนูต้องอยู่ครับ
ใหญ่ค้นตัวนะว่ามีอะไรหรือเปล่า
ลาเย่ โอ้ผมต้อง ทำไมล่ะหมอเราแล้วไม่ละ
ตกใจผมตกใจกลัวนะ
เอ๊ะฮะ
มาเดี๋ยวมาคุยดิมาไปมายังไง
ฮะ ไม่ ผมมาตอนไหนยังไงมาเดี๋ยวแกก็แหละมือเหรอเจ๊ของมือเหรอผมมาเมื่อคืน หลังจากที่เรากลับไปแน่เลย
有啊，那最弄的上面
พี่น้องเรา พี่น้องรู้ยี่
老欧给我打了。
พี่พี่เรามาคุยกับสองพ่อลูกนี่กันว่ามายังไงเป็นยังไง
อันนี้ผมไม่ใช่จะจะอันนี้นะไม่ใช่จะห้าม ไม่ให้เปิดใจว่าอะไรนะคือเรา ต้องดูความปลอดภัยว่าต้องสแกนก่อนว่าภูเขาอะมาด้วยความหวังดีหรือเปล่า
ใช่
มาด้วยความปลอดภัยหรือเปล่าไม่ใช่มาแล้วจะทำให้เราเสียหายหรือเปล่า อ่ะ ไอโยเกจะพูดนะ ไอโยเกจะชวนนะที่ช่องโย เยชูเขาแหละเดี๋ยวกินจ้างเยชูหัวใจมาเลยอย่างจ้องเหรอคือ ฮะ
我给他们说的。
บริษัท แล้วจะว่างเหรอโอ้โหเขามีหมู่บ้านอยู่ในป่า ฝั่งนู้น
อืม
คือฝั่งเพื่อนบ้านกันแหละ เขามีแบบว่าการแบบเข้ามา
ยึดยึดพื้นที่พวกมีอิทธิพลนี่เหรอ
ยึดพื้นที่ เหมือนชนกลุ่มน้อยอ่ะ เออเข้ามา
อืม
我给我给อันนึง โอเค
นี่ซื้อกี่หลังมันจะเกิดขึ้นเหนื่อยอะไรอยู่
ในเนื้อคุณทองมันเนอะ
สองคืนเพิ่งจะถึงที่นี่พี่พี่
พูดอย่างโอ้ไม่อ่ะ
ลงเดินจากป่ามาสองคืนเพิ่งจะมาถึงกระต๊อบเราพี่พี่
มาเก่งดีอ่ะ
นี่แหละ
เราไม่มีอะไรมากินด้วยยาย
รู้เขามีปัญหาเรื่องสมองอะไร
อ๋อเป็นคนสติสมองไม่ค่อยดีนะลูกเขานะ
เรื่องสติเออมัน ใช่ น่าจะเป็นพวกเนี่ยเกี่ยวกับการหวาดระแวงหวาด
这些
น่าสงสารนะ
กลัวแล้ว
这些哎呦，这悄悄了。
เจ๊ผมว่าฉันจบแล้ว
โยโย่เก๊ก็กระเชยอยู่แล้วเก๊ผมบอกว่าผมเป็นเจ้าของกระต๊อบที่นี่นะ
有啥的哟？有啥有的有个没的有哦有数哦有，这ผมมันจะเกิดแล้ว有啥的所以
我们个的谁谁，俺个我有谁啊？
เขาบอกขออยู่อย่างนี้ได้ไหมขอขออาศัยได้ไหม
ทุกคน เขาเขาขอร้องขอไหว้เราให้เราให้เขาอยู่ตรงนี้ได้ไหมเขาไม่มีที่ไปแล้วให้เขาขอไหว้เรา
เขาไม่มีที่ไป บ่บ่อยเยอะบ่อยเยอะ
รีทัผมบอกไม่เป็นไรไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้อย่าไหว้อย่าไหว้
โอ้ แค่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 
อ๋อเขาดึงลูกเขาให้มาไหว้เราขอบคุณเราขอเราให้เราอยู่ที่นี่
บ่ไม่บ่ไม่บ่ไม่ บ่ไม่เดี๋ยวพี่โอ๊ตแต่เดี๋ยวพี่โอ๊ตนะพี่บอกหมดได้ไหมฮะบอกบอกบอกพี่กี่เท่านั้น
Ya matanya lah
ใส่เชื้อนะ
ya.
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอ๊ตคิดว่า ฉันจะพี่โอ๊ตนะพี่โอ๊ตได้เจนะ
嗯嗯嗯，
สงสารเขาเลยเขาบอกไม่มีที่ไปจริงพอเนี้ยโอเคอยากจะอยู่ที่นี่แล้ว
พี่พี่ เขาถึงกับต้อง กราบเท้าเราเพื่อจะขออาศัยที่นี่แล้วก็เขาไม่มีที่ไปแล้ว
เอางี้ เออโอ้จะมาบ่มามาแล้วโอ้โอ้เดี๋ยวบ่มาอยู่มาแล้วใส่วุฒิเราโซนะเขาเรียกว่าว่างนะโอ้สบายละ โอ้ดีละ ว่าไงว่าไงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่ทีนี้เดี๋ยวพูดนะ
คือผมเข้าใจความรู้สึกตรงนี้เลยเพราะว่า หลายๆคนที่เดือดร้อนทางเนี้ยมันไม่มีที่ไปจริงๆมันสุดทางแล้วจริงๆไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมเข้าใจลุง
ดีกว่าไม่มีที่ไปก็ดีกว่าไม่มีที่อยู่นะ เออที่เรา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 ครัวที่เรานี้ก่อนนะ
ลุงก็สติไม่ค่อยดีทางสมองพี่นะ นั่นเหมือนในซื้อเหมือนอะไรอยู่ก็ซื้อเยอะเด็
ฮะ
ซื้อเหมือนอะไรอยู่
เดี๋ยวนะ
เออ
มันนะ มีกูอันกูที่นะ
อ๋อโอเค
ชื่อถั่วไงถั่วน้องรู้เขาชื่อถั่ว
เอาถูกนะ
เออ
อืม
เขาเรียกว่าถั่วถั่ว
ถูกแล้วทุย
เอ้ยถั่วแปลว่าหมูดิหมู
หมู
ถั่วแปลว่าหมูไม่ใช่ถั่วไอ้ลูกเขาชื่อหมูแล้วน้องหมู
อืม อำเภอ
น้องบอลน้องเหมยอะไร
อำเภอเมยอันนี้ไส้เต็มอ๋อไส้
ไป
ไส้ไม้เนี่ยหมูกับไม้ ใช่เหรอเขาเรียกภาษาไทยว่าหมูกับไม้นะ
ใช่เหรอ
เออจดไส้จดไส้อ่ะพี่ไส้พี่ไส้ด้วยป่ะกะเหรี่ยงอ่ะไส้ไส้ไส้ก็ถูก
ควายเหรอควายไส้
ไม่ใช่ไส้ก็คือไม้ไงไส้ขึ้นเนี่ย
ไปผู้การจะเจออยู่มันจะไม่เลย
อ๋อมันเขาชื่อไม้ลุงไม้เอาชื่อมันต้นไม้ดิแต่ต้นไม้ชื่อต้นไม้ไงแต่ชื่อไม้อย่างเดียวไง
อืม อืม ต้นไม้คือผู้เราตั้งให้ผู้ช่วยกันตั้งอันนี้คือเขาชื่อเขาเอง
อ๋อ
น้องสารนะแต่ไม่เป็นไร
ลุงไม้ลุงน้องหมูนะ
หนังสือเมื่อเยโอนะหนังสือเมื่อเพื่อนเก้เดือดร้อนก็คือวุ่นวายอย่างเงี้ยภาษาไทยก็เรียกว่าอะไรวะเฉียดเช้าเลยยะก็คืออย่าให้ทุกอย่างวุ่นวายเดือดร้อนนะอย่าให้มีเรื่องเดือดร้อนอย่าให้มีเรื่องวุ่นวายเข้ามา
ชีเช้า โอ้ที่เราย่อย่อย่อที่สุดยอดจะย่อน้ำหมออังย่อจะย่อย่อย่อ อยู่ย่อบิเซอร์อยู่ใครนะ ย่อเอาที่ย่อจะนะควายโซ่ ย่อ
ของที่หาปลานะ
คือเขารู้แต่แค่บอกเขาเป็นอาวุธที่สามารถหาปลาได้
อืม อืม
เนี่ยเอาที่เธอว่ามันเรายมมาเที่ยวเที่ยวคือมันเที่ยวที่เที่ยวที่เธอ เพราะผมมองไม่มีอะไรสักอย่างเลย
ผมบอกเขาว่าให้อยู่แต่ว่าจัดการซ่อมแซมตรงนั้นเองเพราะว่าถ้าให้ผมทำให้มันเกินไปมันดู ดูแบบว่ารับใช้เขาเกินไป
ถ้าเขาอยากอยู่จริงๆเขาทำได้
ให้เขาซ่อมแซมตรงนั้นจุดที่มันยุบอยู่ให้เขาซ่อมเองแล้วก็ จะมา เอาของที่จำเป็นมาให้เขาก็ได้
ผ้าห่มหมอนนะสำคัญ
แต่ตอนนี้เขามีเสื้อผ้าแล้ว
แล้วก็ มุ้งเรามุ้งไหมเขา
ใช่
แล้วก็พี่ครับ
ช่วยกันนะก็ช่วยไปทุกคนนะที่ไปได้ช่วย
เราต้องเจรจากับเอ่อคนป่าอยู่บอกยังไม่บอกบาลูเลย
ใช่
เรื่องนี้เดี๋ยวไปบอกบาลูทีว่าเราเจอคนที่ยากไร้กว่าบาลูคนที่ลำบากกว่าบาลู
อยากให้ไปดูมารู้จักด้วย
ใช่ซึ่งก็รู้ว่าบาลูเคยลำบากแบบนี้มาก่อน ไม่มีที่อยู่อย่างเงี้ยทุกคนซึ่งผมว่าบาลูอะเข้าใจแล้วก็เห็นใจเขานะน่าสงสารน้องคนนี้ด้วยน้องน้องหมูที่ต้องตามพ่อมาที่เขาก็มีปัญหาสมองนะ
อืม อืม
ไอ้ผมไม่บูลลี่เราไม่ได้ทำให้น้องอับอายนะแต่เราพูดความจริง
น้องสมองไม่ค่อยดี
ใช่พี่ได้รับรู้แล้วก็เราก็ได้รับรู้ด้วยดีกว่าเรา อยู่งงเอ้ยทำไมน้องแบบทำตัวเหมือนแบบ
เออเออพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออพูดไม่รู้เรื่องที่ไหนแล้วน้องมีปัญหาสมองพี่นะ ก็ไม่เป็นไรเราเข้าใจพี่แล้วก็ พี่พี่ครับเดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมอีกแน่นอนเดี๋ยวจะให้เขาซ่อมแซมบ้านเขาก่อน
อืม
เรียบร้อยเพราะว่าเรากลับมาทำวันนี้แต่ว่าไหนๆเขาก็มาอยู่แล้วก็
ให้ของไว้ให้พวกตะปูไว้ค้อนไว้
อ่า ให้เราทำแล้วก็ให้รู้ว่าสิ่งสำคัญเนี้ย ตรงเนี้ยสำคัญแค่ไหนสำหรับเขาถ้าเราทำเสร็จอ่ะ เขาจะเห็นคุณค่าของที่นี่ทุกคน เพราะว่าเขาทำให้ความกำแรงของเขาบางส่วนไงถ้าเขาทำเองนะ
ตกใจนะเขามาเจอแบบว่าเอ้ยเขาแอบลังเห็นไหมพี่ตรงนั้นอะ
ใช่เขากลัวเขาเหมือนได้ยินเสียงออกมาปุ๊บเขาเดินไปหลังหินนู่นไปแอบ
เขาแอบลังเห็นตรงนู้นอะตรงที่มีท่อนไม้ทุกคนนะอยู่ข้างล่าง
สงสารมากพี่บอกเลย
แล้วก็ใหญ่เดินไปดูข้างล่างก็โผล่หัวมาตกใจกลัวแล้วก็รีบยกมือไหว้ก่อนเลยก็คือแบบ
ย่อย่
อันดับแรกคือยกมือไหว้ก่อนเพราะความกลัวเขาหนีมาพี่
อย่อเตี้ยโจเตี้ยมาย่อ จะช่วยเจ็บว่าทำไม
น่าสงสารมากพี่ผมน้ำน้ำตาจะคลอนะ
ย่อออกมาในที่ท้องของกูเราจะชี้ให้เยอะหลังให้ชี้อดน้ำอยู่อ่ะย่อย่อมีท้องย่อท้องกูกูชี้เถอะ
บอกเขาบอกเขาบอกเขาบอกวิธีเขา
ย่อย่อมาด้วยเยอะ 我经常有啊，我经常有，经常有，有气有。
เออแทงให้น้ำมันออกนะ น้ำมันค้างอยู่ตรงผ้าใบนะ นี่ หนึ่งเนเซีย โจโจซ้ายพี่ไม้พี่พี่เข้าใจใช่ไหมผมพูดอย่างนี้นะ พี่พี่ครับ
你说啊，他推给他啊，我ว่าเขาจะหาวิธีประยุกต์ใช้อาจจะหาอะไรทำเพิ่ม ไม่ให้มันหย่อน
ยาย บอกพี่ก่อนเลยว่า จอจอซ้ายแล้วเอ่อทุ那么菜有些啊哟
ความสะอาดนะ
ทำสะอาดพวกที่นี่ด้วยใบไม้ด้วยอยู่ให้มันเรียบร้อยสะอาดให้มันดูแบบมีสุขอนามัยนะ
เออเขาจะจัดการเรื่องความสะอาดเนี่ยเขาดูแลให้เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการพวกหญ้าแล้วก็อาจจะมี ทำพื้นที่เพิ่มเติมเขาจะทำเพิ่มเติมด้วยแบบว่าถ้าเขาอยู่นานๆนะ
อืม
ถ้ามีเวลาหรือว่าเขา ที่ได้ออกเนี้ยเขาจะทำอะไรเพิ่มเติมเป็นที่นงที่นั่งเนี้ยเขาจะเขาทำเองวันเนี้ยแต่กูบอกเขาว่าขอบเขตมีแค่นี้นะห้ามทำเพิ่ม
หมออ้อเกียอย่าทำอย่าทำเพิ่มนะเอาแค่นี้พอ
แต่ว่าเนี่ยต้องโ 有了，从有了有从有了，把ปุ๋ยมันกระเป๋าเลยอ่ะ
เออเอาแนวเขตต้นกล้วยนี่ก็พอแล้ว
เขาก็พอละ รู้ดีที่แหละ โอเค มองก็ที่พี่ลองอยู่อ่ะพี่ใหญ่อ่ะ เขาอยู่ละอยู่那么按个啥这啥ที่เราอยู่มาซานี่อ่ะเพราะว่า สี่แล้วอย่าซาแล้วนะ ไม่ ใครเคยเจอ ดองที่อ่ะนั่นนะ那么当ใช้ใจนะมาแล้วเนี่ยเราแจกแจกไปเอามาเอาไทย
เราบอกว่าทำแค่นี้พอแค่แนวต้นกล้วยไม่ต้องฟันแล้วห้ามฟันเพิ่มเอาแค่นี้แหละ
ของเราโอกีนะเราเนี่ยที่เราที่โน้ตอ่ะโอเคพอกี่นะ
หาสัตว์หาสัตว์ป่าสัตว์น้ำกินแล้วกัน ช่วยกันนะช่วยช่วยได้คนนะช่วยกัน
เดี๋ยวพอกี่อ่ะนะพูดนเดี๋ยวสาวก็เดี๋ยว
ช่วยเท่าที่ช่วยได้
แค่นั้นกูจะเสียเนี่ยเชียว
เราก็ช่วยของเรา support ของเรา น้องสารนะ แบบหนีหนีหนีมาแบบว่าสองคืนแล้วพี่นะไม่รู้กินอะไรมาหรือยัง เราก็ไม่มีอะไรติดกระเป๋ามาเลยพี่ ไม่คิดจะเจอของไงคิดว่าจะมาซ่อมแซมมาแล้วกลับไปเฉย อืมมันมาคุยอย่างนั้นนะ ถูกไหมน้องหมูน้องหมู
ถูกได้เลย ถูกไหม ถูกเหมือนเอ่อต้องก็ถูกเหมือนต้องก็ นอนต้อง
เอ๊ะ
ถ่ายต้องนะ ต้องก็ ต้องก็ถูกเหมือนมองพูดว่าที่จะสมเหมือนต้องก็
ตรงนี้นะ
ปุ๋ยปุ๋ยเกิดใส่มามองกระเป๋า
เละ
นะงั้นก็นะ เฮ้ยบ้าสามีเอเราพวกแกนานที่เจ้าอยู่เอ当时欧记呢，你俩当时欧记呢，个有的มันนั่งอะช่วยยุบได้อะ ยุบได้อะ เอ้ยโยเอ้ยโยเพื่อนผู้กันยา 还有感谢
อืม
โย 走哥从记得七二这个
ต้องรู้อ่ะ ท้องท้องเออท้องเออท้องท้อง
这这这
来来
哟
来来来
这哟俺记得一记的不，去那那你真的那你差不多了，快吧。你干呢？做菜。你看，我我嘛把那嘛可以啊。
เขาบอกว่าชื่อ ลุงไม้กับน้องหมูนะพี่นะ
เล็กจะมันมีตามมาก็
ก็อยู่กับลูกสองคน
อ๋อ ไอ้เหี้ยเอามาใครจูนะนี่ที่นอนแล้วก็อยาก
อ้าวเมย์ก็ เมื่อที่เราไล่มานะไล่มา
อืม
เจอตาเดี๋ยวแล้วเราไปที่เราเจอเราที่เจ้าอ้วนแค่ แล้วแต่นะอันนี้พูดคำๆไปก่อนนะ
เราแกล้งคำๆเขามียิ้มนะ
ไม่เครียดเลยพี่
แต่อภรณ์อภรณ์เหนื่อยต้องอภรณ์นะ อภรณ์เหนื่อยกันละ
<laughs> วันนี้พี่มาก้องอะไร
โยโย นั่งกะติเดี๋ยวกูนั่งกะติคนไทยเรียกนั่งสติ๊กมันที่ขาโย ฮู้ แต่นาเลยพอนะขานะซื้อยะฮะ
โอ้ ใจแล้วก็ ใจแล้วก็
นะ
โยใครเป็นตัวโย โย
มันก็
ยะ นะอะไรนะ
เราจะแพ้แล้วแล้วยามเดียว
ที่ที่ส่งมาอ่านด้วยไปส่งมาพันไหม
ป้องกันตัวไว้เพื่อยิงนกก็ได้
ที่มาแบบมันลองเออพูดเนาะ
จะให้หนังสติ๊กเขาไว้พี่เพื่อป้องกันให้เขา เอาไว้ป้องกันตัวเองด้วยแล้วก็เอาไว้ ยิงสัตว์ที่สูงๆพวกนกอย่างเงี้ยเอาไว้ย่างกินได้นะพี่นะ
โย
เมื่อไหร่
โยซ้าย
ขึ้นเลยว่า
โยซ้ายโย 你记得记得，
โอ้
这个
เออ
เหมือนลูกก็ดีใจนะที่พ่อเขา
我把这个，
พามาถึงที่นี่ได้
两个就是
说说给他了，说给他了，
两个
啊，
有对不对啊？这个
那个不要，
也没有
你们不要无朋友。
ไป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 โจไป
เฮ้ยบ่ไม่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 
ไปไปไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา
บ่ไม่กูนี่ก็ อ่า บ่ไม่
สงสารนะแบบว่าเห็นใจเขาเหมือนกันทุกคน ช่วยกันถ้าช่วยได้พี่ๆนะพวกเราเป็นมนุษย์ด้วยกัน สัตว์ประเสริฐด้วยกันพี่ๆเพราะว่า ไม่มีใคร อยากอยู่แบบว่าโดยที่ไม่มีประโยชน์
ใช่
มันบางทีแบบ เรียกว่าอะไรมันเลือกไม่ได้พี่คนเราอะ
อย่างที่บอกฮะทุกคนถ้าเลือกได้ก็ไม่มีใครอยากมาเกิดเป็นอย่างนี้หรอกไม่มีใครอยากต้องมาดิ้นรนหา ที่พักหาที่อยู่ที่มันดีหรอก
哎呦，那些我啥我妈妈啊，没顾什么哎，要么给出来可以讲解了没给啊。
แต่มันเลือกไม่ได้ไง
我是
เออ ว่าไงว่าไง ผมว่ามาเจอสัตว์แน่คนนะ
เอซ่าเอซ่าโอซ่าเอซ่า
เดี๋ยวน่าอยู่ได้อีกนานทุกคนแค่ซ่อมพื้นก็สบายละหลบฝนหลบแดดได้ก็ถือว่าโอเคละปลอดภัยละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเย็นนะเย็นเย็นเราจะนำพวก ของมาให้แล้วก็เป็นพวกขนมของกินนะ แล้วก็จะให้คุยกับบาลูด้วยว่าเดี๋ยวขอให้สองพ่อลูกนี้อยู่ตรงนี้นะบาลูอาจจะเข้าใจนะ ดูว่าจะมาเจอกันแล้วตกใจจะเอะกันโดมีปัญหาอีกทุกคน
ใช่
หืม
ใช่
นะ
ของเล่น
พี่ของของเล่น เราไม่มีของเล่นทุกคนนะ
น้องขอของเล่น น้องโตแล้วแต่ว่ายังมีแบบเรื่องอย่างว่าผมไม่อยากจะผมน่าจะมีปัญหาเรื่องสมองก็เลยอาจจะนิสัยมันเด็กอยู่แต่ดูลักษณะเหมือนโตนะ โอเคพี่เดี๋ยวเราขอ เดินทางกลับไปเพื่อไปเตรียมของมาให้เขาดีกว่า ถือว่าไว้ใจเขาได้พี่เขาก็เป็นคนปกติเลยคนนะแล้วก็ อย่างที่บอกฮะ เราช่วยเหลือเขาได้ก็ต้องช่วยเหลือเพราะว่าเราไม่อยากให้เขามีปัญหากับที่อื่นเพื่อไปเจอคนที่ไม่ดีอย่างเงี้ย จับตัวเขาไปใช้ใช้งานเป็นแรงแรงทาสเออผมไม่อยากให้เกิดเรื่องราวงั้นทุกคนนะ
เป็นทาสอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไว้เราไปกลับไปเตรียมของกลับมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งว่าจะเอาไงต่อจะให้ของอะไรเขาบ้าง อาจจะมีพวกแรกๆคือเป็นพวกอุปกรณ์การนอนอะมุ้งผ้าห่มหมอนอย่างแรกต้องมีเพราะว่าเสื้อผ้าเขามีละเสื้อผ้าไม่ต้องละ แล้วก็จะมีพวกเครื่องใช้ สบู่ พวกสบู่พวกแฟบต่างๆที่ต้องใช้ในการ ใช้ชีวิตในดำรงชีวิตอย่างเงี้ยซักผงซักผ้าอย่างเงี้ยทุกคนนะ ถือว่าสิ่งสำคัญก็ฝาก พี เอฟ ซี ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีนะทุกคนนะเราได้ช่วยเหลือครอบครัวนี้ สองครอบครัวของพ่อลูกถ้ามีโอกาส เราจะทำให้เต็มที่ ไปเล็กกลับบ้านกัน ไปพ่อโจโจธนาโจ
ไปละ มา
เดี๋ยวเมื่อกี้อ่ะเอากระเป๋าเลยเอากระเป๋าเลยเอากระเป๋ามาเลยเดี๋ยวของไว้ให้เขาพวกอุปกรณ์ค้อนพวกลวดเดี๋ยวให้เขาใช้
เย่
แล้วเจอกันนะทุกคนนะ ไป โหรักลูกมากพี่ดิแกก็เป็นห่วงลูกแกมากนะ รักลูกมากนะถึงลูกเป็นอย่างนี้แกก็รักมากจริงลูกใครใครก็รักนะทุกคนนะ เห็นภาพอบอุ่นมากเลยทุกคน